เมียชอบบอกผมว่าผมชอบกวนประสาทเมียจนเมียอารมณ์เสียในคลิปวิดีโอวันนี้ผมจะไม่พูดอะไรเลยจนกว่าเมียจะอ้อนวอนขอโทษแล้วก็มากราบผัวนั่นแหละผมยอมคุยด้วย <laughs> เป็นไงล่ะพอผัวไม่คุยด้วยก็เงียบรายการใบ้เหรอจ๊ะ
ถามสิ ถาม
เก่งนักไม่ใช่เหรอไม่ต้องมีผัวอยู่ในคลิปก็ได้ดิ
กูถามคนดูไม่ได้ถามมึงขำสิมุกเยอะขนาดนี้ หา prop แล้วนะเตรียมไประนองเมืองแห่งมุกของเขามุกแท้แต่กูมุกปลอมคิดเงินค่ะแม่ค้า ค่ะ
เป็นไงล่ะกล่อยแล้วสิ
ก่อยอะไร
จะรีบขอโทษรีบขอขมาผัวก็ทำซะตอนนี้
ฮะ
เฮ้ย
ผัวขาได้โปรดเถอะค่ะ ได้โปรดเถอะค่ะอ้าปากรอแล้ว
อนาจารย์ เอาเดี๋ยวนี้เธอใส่กางเกงในแบบนี้แล้วเหรอ
อ่ะ เขาเรียกว่าใส่แล้วหมด ใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่ 2XL นะตัวหรือว่าไข่คะ อากาศข้างล่างเป็นยังไงบ้างคะ
นี่เธอกล้าว่า FC เธอเตี้ยตัวเล็กไม่สูงแล้วยังไงฮะ
เขาคุยอยู่สองคนอย่าค่ะ เจอคนเป๊ะกว่า MadamPam แล้วค่ะดูนะคะบนหัวนี่ดาวฉ่ำมากคืออยากได้อย่างเงี้ยมีอีกไหมลูก
หมดแล้วค่ะ
สกัดดาวลุง
เออ
จบข่าว
กันซีน
ถ่ายรูปมาเร็วลูกมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปไม่มาค่ะรูปผมอยู่รูปผมอยู่ติดกิ๊บอยู่เป็นไงล่ะเด่นกว่าหน้ากูอีกโบเนี่ย
เป็นไงล่ะโกรธเมียเห็นไหมสุดท้ายเมียก็ต้องมาง้อน่าสงสารเมียจริงๆเลยอ่อนแอ
กูง้อตอนไหน กูยังไม่พูดกูยังไม่ง้อกูยังไม่คุยกูยังไม่มองหน้าเลย
แล้วเมื่อกี้ที่คุกเข่ากลางถนนละจ้าอ้อนวอนให้ผัวคุยด้วยเนี่ย
อ๋อเปล่าเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ
อยากผอมก็ต้องเผาไขมันแต่ MadamPam ของผมนั้นเผาเงินแทน
ก็จะได้ไม่มีแดกเนี่ยกูจะได้ผอม ไฟทุกหลอดเนี่ยกูเอาห่อเป็นต้นคริสต์มาสเลย
ถ้าแต่งธีมอะไรจ๊ะ
ธีม Black Pearl Black Pearl แต่
แต่ถ้าเกิดเธอห้อยหมดนี่เนี่ยฉันว่าตีนศาลพระภูมิจะชัด
<laughs> กูเป็นต้นคริสต์มาสBlack Pearl Black Pearl ที่มีไฟ เรืองแสง และแล้วเราก็เจอลูกสาวนะคะลูกสาวมาขอถ่ายรูปค่ะลูกสาวบอกหน้าไม่พร้อมนะคะแต่เล็บพร้อมกว่าหน้าอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วแม่เดี๋ยวมีการรับปริญญา
อ๋อตัดแล้วดูต้องหัวโปกเข้าเหมือนแม่ไหมลูก
ไม่จริงๆหนูรวบได้เลยแม่
เอาสวยเนาะ
จริงๆเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งที่งานประกวด
ใช่
Miss Queen Rainbow Sky ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งหลายคนบอกว่าไม่รู้จัก
ใช่ หนูขออย่างเดียว
อะไรลูก
ขอผัวแม่วันนี้
2 ล้าน 1ที่ตามกูเนี่ยตามกูอยู่100,000ที่เหลือ2 ล้านตามผัวกูค่ะ
คุณพีทค่ะ
และเราก็กลับมาตายรังเดิมร้านนี้มีทุกสิ่งให้เราเลือกสรร
ตายลังหรือตายยกลังเอาดีๆเพราะถ้าตายยกลังนั่นเชลได้ทำเธอนะ
แล้วมึงว่าสองคนนี้เป็นปลวกเหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
ใจร้าย อ้าวจริงหรือเปล่า
ใช่หนูติดตามแม่3 ปีแล้ว
โอ้ตามแม่มา3 ปีแล้ว
ติดตาม
รอบนี้ก็จะเลิกตามแล้วแหละเจอตัวจริงแล้ว
มาจากไหนนะครับ
มาจากกัมพูชา
แคนโบเดีย
เป็นแฟนคลับ
ไม่มาถ่ายนะคะให้กูเดินไปหาค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหรือกลัวอะ
กลัว
กลัว
ก่อนได้หายตอนสั่น
มา เพราะว่าติดตามแม่นานแล้ว
หนูขอบคุณนะคะ
ทำไมเป็นคนกัมพูชาที่พูดไทยแบบว่าเพราะแล้วก็พูดได้เยอะจังเลยอะครับ
อ๋อมีผัวไทย
อ้าว
ไม่ใช่หนูอยู่ไทยขายของนานแล้ว
ไม่ใช่ อ๋อหนูอยู่ใต้ไก่ของนั้นแล้ว
อ๋องั้น ทดสอบได้ไหมขอทดสอบคำศัพท์คำหยาบภาษาไทยมองหน้า MadamPam แล้วพูดสิ
เวียแบบ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกแปลว่าอะไร
กระดุย
กระเดือย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กระ
กระดอ
กระตอ หามล่ะหามล่ะหามล่ะ
จ้ะ
หามล่ะ
คืออะไรไหม
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อภาษา
ปงกระดอ
ปงกระดอ สวัสดีค่ะ คุณวิทย์ปงกระดอ คุณวิทย์ไม่ต้องหยิบค่ะน้องเขาบอกว่าเขามีไม้คีบหมูค่ะหมูกระทะ
เออเจ้าของร้านนี้นี่แปลกๆกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ของอ่ะแขวนไว้ซะสูงแล้วพนักงานทุกคนอะความสูงเท่ากันหมดเลย
ก็เนี่ยอีเจเจ้าของร้านอ่ะ
ไปยืนข้างๆพนักงานสิขอยืนข้างล่างได้ไหมครับ
เขาวัดจากส่วนสูงใครสูงกว่า160เนี่ยไม่ให้ทำงาน ใช่ไหมเขาคัดไซส์ค่ะเหมือนมุกอย่างเงี้ยเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเขาก็คัดนะคะอันนี้เขาคัดตามความสูงนะคะ
แต่สวยทั้งสองคนเลยครับ
อ๋อไม่สวยได้ไงเราเขามีผัวหมดแล้วจ้า
อันนี้ด้วยเดี๋ยวอันนี้ด้วยเหรอ อ่ะคิดตังครับคิดตัง
อันนี้เนี่ยเป็นตะขาบนะคะ
อ่ะคิดตังครับ
ถ้าจะทำขนาดนั้นน่ะให้กูคว่ำถาดเลยดีไหม ฮะ
ก็จะได้ประหยัดตังค์ไงจ๊ะทีหลังอ่ะไม่อยากเดินกล่อยไม่อยากเดินคนเดียวเนี่ยอย่าหืออย่าอือกับผัวเข้าใจไหม
ก็ไม่ได้หือไม่ได้อือถ้ามีผัวใหม่อ่ะอาจจะหืออาจจะอือดังกว่านี้ก็ได้
จำไว้เลยนะกับผัวเนี่ยอย่าเก่ง
เหรอก็ได้สิถ้าเธอไม่เก่งก็ไม่เอาหรอก